ฆ่าสัตว์ เช โอ้ย ศีล ข้อ ที่สอง ห้าม ลักทรัพย์ เช ศีล ปึ๊บ ใครทำไม่ดีนะฝั่งนั้นเตรียมตัวนะ ข้อ ที่สาม ห้าม ประพฤติผิดในกามเช ศีล ข้อปึ๊บ ที่สี่ ห้าม พูดปด ศีล ข้อ ที่ห้า ห้าม ประพฤติผิดในกาม ประพฤติผิดในกาม อืม ศีล สวยงามมาก ท่านี้คุ้นๆเวลาเดินข้ามสะพานลอย เขาจะนั่งอยู่แถวสะพานลอย ใครเดินมาเขาก็จะประนมมือแบบนี้ มีขันวางไว้เบื้องหน้าใช่หรือไม่ เอามือลง ใครว่าผู้หญิงทำดีกว่าผู้ชายปรบมือหนึ่งครั้ง ใครว่าผู้ชายสองชีวิตทำดีกว่าผู้หญิงปรบมือสองครั้ง ใครว่าสี่